วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคาร ศูนย์พัฒนาทักษะและฝึกอาชีพคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสุรินทร์ ตั้งอยู่บ้านสระโบราณ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เป็นอาคารสูง สาม ชั้น เดิมเป็นอาคารพักคนชรา ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ มอบให้กับมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์มีห้องเรียน ห้องเล่น ห้องพยาบาล ห้องสื่อการเรียนการสอน ห้องฝึกอาชีพ ห้องฝึกการสื่อสาร และห้องกายภาพบำบัด รวมทั้งห้องพัก ห้องฝึกสมาธิ บริเวณด้านหน้าของศูนย์เปิดเป็นร้านจำหน่ายเครื่องดื่ม ดำเนินงานโดยเด็กผู้พิการทางสติปัญญา ทุกคนภาคภูมิใจและมีความสุขที่ได้ทำกิจกรรม ศูนย์แห่งนี้เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับเด็กพิการทางสติปัญญาชายและหญิง อายุตั้งแต่ สิบหกถึงสามสิบ ปี แบบไปกลับและประจำ ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง เน้นเสริมสร้างความสามารถแก่ผู้พิการทางสติปัญญา ทั้งด้านวิชาการและกิจกรรม ให้เด็กขีดเขียนวาดภาพสร้างจินตนาการและฝึกสมาธิ ใช้นิ้วมือหยิบจับสิ่งของ ส่วนกิจกรรมที่เด็กๆชอบมากคือการเกษตร ปลูกข้าวโพดปลอดสาร เก็บไข่เป็ดไข่ไก่ นำไปประกอบอาหาร และจำหน่ายแก่บุคคลทั่วไป ปัจจุบันมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย มีศูนย์พัฒนาทักษะและฝึกอาชีพคนพิการทางสติปัญญา ให้บริการผู้พิการทางสติปัญญารวม สิบเอ็ด แห่ง ในส่วนกลาง หก แห่ง และส่วนภูมิภาค ห้า แห่ง